สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel สอนเบสครับผมว้าววันนี้ครับเข้ามาพูดคุยกันง่ายๆเลย เกี่ยวกับเรื่องเทคนิคการ slap เบสครับ หลายๆคน slap ไม่ออก น้องๆมาเขียนคอมเมนต์บอก slap ไม่ออกนะทำยังไงก็เสียงมันไม่ได้ ดึงไม่ชัดนะนี่เราจะแก้ปัญหาครับ ผมต้องบอกเลยว่าเทคนิคการ slap เบสผมใช้ว่าแต่ละคนนะครับ อาจจะใช้เบส ใช้คำว่าอาจจะใช้เบสที่บางครั้งมันทำได้ดี บางครั้งมันทำได้ยากนี่ผมต้องอธิบายให้ฟังนิดหนึ่งนะครับ สังเกตได้ง่าย ๆ จากเบสไหนที่มันเขาเรียกว่า slap ได้ง่าย ส่วนตัวนะ อันนี้คือใช้ว่าส่วนตัวที่ผมเคยสัมผัสมาช่องครับ อันดับแรกเลยช่องพวกเนี้ยเอาไว้เกี่ยว เวลาเราลงไปใช่ไหมแล้วมันจะเกี่ยวขึ้นเนี่ย ถ้าช่องไหนอะเบสตัวไหนมันกว้าง เอาง่ายๆนะแบบไม่ต้องไปวัดอะไรอย่างมากมาย ช่องไหนกว้างอะเราจะเข้านิ้วได้ง่ายขึ้น อันนี้ก็คือช่วงแรกช่วงหนึ่งครับ ส่วนมากมันไม่ค่อยมีใครสังเกตนะ แต่ผมส่วนหนึ่งที่เล่นไปแล้วแล้วเล็บผมอ่ะมันจะเป็นแบบโอ้โหเป็นรอยแบบนี้เลย เห็นไหมเวลาไปเจอเบสช่องเล็ก ๆ เรานิ้วเราเข้าบ่ค่อยตรงครับ เราซ้อมเบสแบบประเภทหนึ่งมา แล้วเราไป slap เบสอีกประเภทหนึ่งอ่ะมันทำให้ช่องที่เราจะเกี่ยวขึ้นมามีแผลครับ เนี่ยมันก็เนี่ยนะเนี่ยมันเข้าไปอ่ะเนี่ยมันจะถูมันจะถูตรงเนี้ยมันจะเข้าไปยาก อันนี้คือจุดที่หนึ่งจุดที่สองเวลา slap แล้วครับ มันไม่ค่อยออกก็คือ เวลาน้องฝึก slap ใหม่ๆเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นที่ม้อยเบสเสียงเบสไม่ค่อยออกก็คือการ slap แล้วเอามือค้างไว้นี่ครับ มันติดไปไงครับ มันไปเบรกสายไว้ ความจริงผมแนะนำให้เด็กๆใหม่ๆเลยนะมือใหม่คือ ตบแล้วเด้งขึ้นมาเนี่ยเอาแบบซ้อมเองเอาแบบเด้งมาเอาแรงๆนะเนี่ยวิธีซ้อมมันก็เนี่ยอย่างเงี้ยมันออกมาแน่นอนเพราะว่าเขาพยายามที่จะเอาไงเด็กๆพยายามทำแต่เขาลืมสังเกตว่าเวลาเขา slap ไปแล้ว เขาไปติดอยู่ตรงนี้แหละครับ นี่คือปัญหาที่ slap ไม่ออกเนี่ยเพราะเขาค้างไว้ ถ้าออกมา มันก็จะหายปัญหานี้ แต่บางคน slap ไปแล้วครับ แต่ทำไมเสียงมันอู้อะครับ นี่ครับ วิธีการซ้อม slap เลยก็คือ บางครั้งนะครับ น้องลืมเปิด volume ไอ้เสียงว่าโทนเนี่ยแหละครับ ของเบสนะครับ มันจะทำให้ได้เสียงแหลมขึ้นครับ ดังนั้นเวลาเรา slap เบสเนี่ย เราควรที่จะใช้มีเสียงแหลมด้วย เพื่อจะได้ยินเสียงสายไมค์นะครับ แล้วก็เสียงแหลมเบสเนี่ยผมเปิดสุดแล้วนะ แต่นี่คือสายค่อนข้างที่จะใช้มาระยะหนึ่ง แต่ถ้าใครเป็นสายไมค์จะได้ยินเสียงปิ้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 งมาเลยนะครับ อยากจะซื้อสายลิงก์ใต้ โอ้ยไม่ ผมไม่ขายของ <laughs> นะพูดเล่นเฉยๆนะครับ ลองไปซื้อสายไมค์ดูครับ แล้วเราจะรู้สึกว่าเรา slap ได้ดีขึ้น เพราะเสียงไมค์มันออกมาชัดกว่าครับนะแต่ถ้าหากใคร นะฮะ บ่มีตังค์ไปซื้อไมค์นะครับ เอาสายไปต้มน้ำ ผมเคยทำคลิปสายไปต้มละ <laughs> ทำสายใหม่นะครับ เสียงมันก็จะไบรท์ขึ้น แต่ถ้าใครอยากจะไบรท์กว่านั้นครับ อย่าลืมครับ มาปรับหน้าตู้ เพื่อที่จะได้ slap ได้เสียงได้ใสและชัดเจนขึ้นนะครับ ง่ายๆครับ ปรับเสียงแหลม ผมใช้แหลม อันนี้ผมซัดสุดเลยนะ อันนี้คือตู้ธรรมดาผมนะ เห็นไหม เริ่มมาละ เสียงแหลมนิดนึง นี่นะ ขอดังๆ นิดนึงครับ เออ นี่กันมันต้องกระแทกใจนะครับ การทำซาวด์ก่อนที่เรา slap ครับ เมื่อเราเปิดค่อยไป เรายังบ่ค่อยได้ยินเสียงที่เราตบลงไปว่ามันชัดเจนหรือเปล่า ดังนั้นเวลาถ้าใครซ้อมแล้วมีตู้ ผมแนะนำให้เปิดค่อนข้างที่จะดังนิดนึง ดังนิดนึง ไม่ใช่ว่าดังเกินนะครับ ดังนิดนึง พอประมาณ พอเกินประมาณมานิดนึง เพื่อจะได้ดูรู้ว่าเราตบบอดหรือว่าไม่บอด เสียงออกหรือไม่ เห็นไหม แต่ผมจะเป็นคนที่ซ้อมเบสดังนะ เพื่อที่จะได้ยินเสียงชัดครับ แล้วเวลาเราพลาดตรงไหน เราจะได้รู้นะ นี่คือเรายังไม่ได้สอนแบบอย่างจริงๆ จังๆ นะ นี่คือวิธีการเตรียมการนะครับ นะครับ นี่คือ ส่วนนี้ก็คือเกี่ยว นะครับ ลองซ้อมแบบนี้ดูก่อน ลองทำเบื้องต้นดูก่อนในการเตรียมตัวการ slap นะครับ นะครับ เติมไปอีกนิดนึง สังเกตไหมว่าเวลาทำไมเล่นปวดแขนครับ บางคนทำอย่างนี้ แต่ผมขอแนะนำเพื่อการสวิงแบบนี้ มันจะโอเคกว่า ผมจะตบแรงนะ เห็นไหม ถ้าอย่างเงี้ย ถ้าเราค้างไว้ มันจะติดไป โอเค ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ ที่หลายๆ คน slap ไม่ออก slap ไม่ชัด slap ยังไงนะครับ ลองเอาไปใช้ดู ลองไปปรับนิดเดียว เดี๋ยวก็จะดีขึ้นครับ โอเค ส่วนถ้าใครอยากจะต่อกับ slap นะครับ หลังๆ ต่อเลยนะ คลิปต่อไปเลย จัดกันไปครับผม สวัสดีครับ อย่าลืม Subscribe ให้ผมด้วย สร้างกำลังใจให้ผมสักนิดนึง สำหรับชาวฮอตเวฟที่จะไปประกวดดนตรีกันนะครับผม เจอกันครับผม สวัสดีครับ